ไทยก้อนแรกของเฟิร์นทำให้เฟิร์นรู้ว่า ก้อนต่อไปต้องอิงออนเท่านั้น ผสานน้ำมันสกัดธรรมชาติ100%เฟิร์นมั่นใจไม่เปลี่ยน สวยจริงอิงออน คู่ซี้ของหลิงออม
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องเพนวงไม้ วันนี้จะมาเล่นทีมฟอเทส2ใน Roblox นะครับ วันนี้ก็จะไปเรียนมาเล่นกับเพื่อนนะ ซึ่งเพื่อนผมมาเล่นปกสอนที่ชื่อว่ากาวากาเด้นอะไรนี่แหละ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นดีวาเดส2แบบ เล่นแบบตัว Soldier Heavy Scout 3ตัวนี้ผมจะไม่เล่นอย่างอื่นเลย แล้วผมมีใจแล้วผมจะขอตั้งว่าผมขอ สีแดง ไม่เน็ตผมจะกากนิดนึงนะต้องขอโทษด้วย ถ้าเน็ตไม่ค่อยดี โอ้นี่เหรอ เน็ตอะไรเนี่ยทุกคนพอดีไม่เคยเล่น เพิ่งมาเล่นเนี่ย เล่นแดงแล้วมี ทีฟอร์เดสหนักก็คือ Heavy ทหารจะ Soldier ลูกเสือ Scout เราจะเป็น Scout ก่อน Scout Scout ผมเป็น Scout แล้ว เข้ามาแล้วมาแล้ว Scout อุ้ยตีอะไรกันเนี่ยตีกันเนี่ยเอ้ยแตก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  มือ Soldier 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 โซเจงโซเจงโซจ้า ผมจะเล่นไปเรื่อยๆผมว่าผมเป็น Soldier ดีกว่าอย่างเงี้ย คือผมเล่นแค่สามตัวละครเนี่ยผมไม่มีทางเลือกมากทุกคน โห แล้วแม่งก็อันนี้ด้วยเอ้ย เอ้ยโดนไปดิ เอ้ยเมย์ไม่ใช่ medic ดิอะไรวะ engineer เอ้ย engineer ยิงไม่งเลยยิงยิง ยิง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 หมดยิงหมด หมดดิเอ้ย spy เปล่าเนี่ยไม่เชื่อหรอกนี่ไงกูว่า spy จริงด้วย spy จริงเปล่าเนี่ย spy อะไรมาจากฝั่งนั้น เฮ้ย spy อีกแล้วเหรอ ไม่นะ spy จะมาทุกรอบไม่ได้ป่ะ ผมอยากรู้ทุกคนคือ ทีฟอร์แต่โอ้ อะไรเนี่ย ไม่เคยเล่น เอนชี่เหรอ ไม่รู้นะทุกคนไม่เคยเล่นถ้าพูดผิดอะไรก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะผมเป็น Heavy บ้างดีกว่า <laughs> มาแล้ว Heavy มาแล้ว ว้า ฮึบ ยิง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 รัวๆยิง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 รัวๆ โจในรอบนี้ก็คือการผมต้องยิง Soldier ให้ตาย <laughs> minigun ไม่ใช่ minigun อย่างนั้นเหรอ นั่นมัน minigun เหรอ เฮ้ยนะ เจ้าแทนเจ้าสีฟ้าปะน่ะ ไม่ใช่ฟ้าแฮะมันแดงเพื่อนเรา มา ตอนนี้ minigun เราเหลือกระสุนอยู่91นัดนะครับทุกคน
ครับผมก็เกี่ยวกับเพลงที่เอามาใส่
minigun เราโอ้ย
น้องลำวง สีน้ำเงินส่งใครดีฮะหลิววชิรารักษ์ครับครับผม
อะไรอะเมื่อกี้ อุ้ยแต่ตอนนี้กระสุน minigun จะหมดแล้วเอาไงดีทุกคน
สีแดงส่งใครครับ
กระสุน minigun จะหมดแล้ว เฮ้ยนั่นมัน snipe ฝั่งแดงอ้า
เราจะเริ่มกัน
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะอ๋อนี่ยิงฆ่า Soldier เลยอุ้ยอะไรอ่ะอะไร เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ไม่มีกระสุน
ครับผมวันนี้ครับผมก็ลงโจทย์
Heavy ต้องการ Heavy ต้องการอันเนี้ย Heavy ต้องการพยากองพยาบาล Heavy ต้องการ medic
พอรู้ว่ามันเป็น ระบบเวียนครกนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ยอมกูไม่ยอมนี่กูลงน้ำเลย Heavy ลงน้ำ Heavy อ้า Heavy กระโดดได้อ้าเฮีย
ก็ต้องมีการ
Soldier ฆ่า Heavy น้อย
แล้วก็ไปปรึกษาพี่แบงค์ครับ เขาก็เป็นคนใต้แล้วก็น่ารักมากครับก็สอนผมหลายอย่าง
แต่เราก็ฆ่าเยอะอยู่นะ Heavy น้อยเนี่ย
ครับตอนนี้
มีแตะกุลมีแตะกุล ไม่พูดถึงมีแตะกุลพูดถึงไอ้กุลเลย
ก็เคยเจอกันครับในรอบ
เดี๋ยวผมจะไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงยิงแม่งทิ้งยิงแม่งทิ้งกูยิงแม่งทิ้ง ยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งอะ เอ้ยเดี๋ยวมันจะชักกันมากเกินไปแล้วไอ้ Soldier กระบองฟาดหัวกระบองฟาดหัวเชี่ย
เจอกันครับ
เชี่ย โอ้ยไอ้ Soldier มีหนีตาย Soldier หนีตาย Soldier หนีตาย มาไหนมานี่มานี่จะไปไหนอ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เลือดเหลือ12เลือดเหลือ12โอ้เลือดเหลือ12
เรากันนี่
แพทย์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 
นี่นะครับแต่ว่าวันนี้ส่วนตัวเลยครับ
ผมว่าผมจะ ลองอันนี้ดีไหมอ่ะ ผมจะลองเพิ่มสายลับดูไหมอ่ะ ผมเล่นสายลับไม่ค่อยเป็นอ่ะ ลองเพิ่มดูแล้วกัน นี่คือ Sapper อ่ะผมจะเป็น Pyro ดีไหมเนี่ยเอ้ยผมเป็นลูกสาวผมเป็นอันนี้ดีกว่า ผมเป็น อันนี้ เป็น Scout เคยผมเป็น Scout เสร็จกูเฮียเสร็จกูฟ้าทีมฟ้าเสร็จกูทีมฟ้าเสร็จกูทีมฟ้าเสร็จกูทีมฟ้าโดนยิงทีมฟ้าโดนยิงทีมฟ้าโดนยิงแทงแทงแทงกูแทงแทงแทง อุ้ยอ่ะอุ้ยเอาหายตัวหายตัวหายตัว อุ้ยโหดเกินเฮียนี่ฟันฟัน นี่ฟันฟันฟันเฮ้ยโอ้โหโซเจอร์ เฮ้ยมันจะเกินเฮีย อะไรกันน่ะทุกคน โอ้โห ทุกคน โซเจอร์โหดอ่ะ โซเจอร์โหดหรือเรากากเองวะ เราน่าจะกากนะเนี่ย แต่ผมถึงใครจะมาด่าผมผมก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆอ้าวจบแล้วเหรอโอ้โห heavy ตัวโคตรบวมครับบวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมบวน เพราะว่าผมจะเล่นตอนนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วผมก็จะลงคลิปเลยดีไหมเนี่ย ถ้าคนอยากให้ผมเล่น ทีมฟอเทส 2นะ ทุกคนก็โหวตจะทุกคนก็ให้ต่อ EP 2ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นต่อ EP 2มาเลยมาเลย <laughs> อึ๊บนี่มาแล้ว คราวนี้เราจะเป็นสเกลนะทุกคน มันเป็นเกาเว้ยผมเป็นเกา <laughs> วิ่ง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 ไปพี่ตุนวิ่งไปพี่ตุนเฮ้ยใครยิงอะไรขึ้นฟ้า โอ้โหยิงสลัวเลยใครวะเดโมแมนเหรอ เฮ้ยโอ้ spy แน่นอน นี่ spy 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 Medic นี่ถ้าเฮ้ย ยิงแม่งทิ้งเลยเหี้ย อุ้ยผมพูดไอ้พูดครับโทษนะครับ แบตเหลือ20แล้วเนี่ยผมไม่เชื่อเลยอ้าวผมตาย ไม่มาเยอะก็จังอ่ะ ผมเป็นสายลับดีไหมเนี่ยผมไม่เป็นดีกว่าเพราะว่าคนแยกสายลับผมไปแล้ว ที่นั่นคือคนนั้นนั่นเอง ฮะ survey ทำไมต้องรอ survey มาแล้วพี่ heavy heavy ร้อยคอยหลักมาแล้ว ผมเน้นยิงครับผมไม่เน้นยึดธง เจอคนเน็ตกากแล้วเจอคนเน็ตกากเมื่อกี้ อะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคน scout มันมา scout มาทุกคนผมไม่ยอมนะ ที่ scout จะมาบุกฐานแล้วอะ คือผมไม่ยอมจริงอันเนี้ยคือมันจะแบบ มันจะมาบุกฐานเฮ้ยอะไรเนี่ยเน็ตกู เน็ตไปแล้วอะเฮ้ยเนี่ย medic อีกยิงทิ้งเลยขวานชุบเพื่อนว้า ฮะเสียกระสุนว่ะ100 นัดแล้ว ทำไมต่อยไม่ถือนี่กูถือผมจะถือกระทะไปฟาดหัวคน ถ้าใครไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะเอากระทะฟาดหัวไปฟาดหัวคุณ เฮ้ยยังไง scout เกาไม่ใช่ scout ดิอ่ะ medic ไม่ใช่ medic นี่ว่านี่มันโอ้ย เราจะผ่านไปยังไงอะ engineer เฮ้ย engineer ปอบหน่อยดิ ไม่ไหวแล้วเป็น soldier เลย เดี๋ยวจะ soldier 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 ผมจะไม่ยิงระเบิดใส่ตัวเอง เพื่อเป็นการเนรคุณพ่อแม่เลยเว้ย เฮียสายลับอะ สายลับมาไงเนี่ยสายลับระวังนะ มันไงกูไม่ทันเขาเฮ้ย scout มา มาเลยมาเลยยิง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 ทิ้งซิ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 ง ไปไหนซิงซิงโอ้ย เชี่ย เชี่ย ไม่อยู่แล้วใช่ปะ ขอหน่อยขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ เออตายไหมตายไหมตายไอ้จีเดีย นี่ก็สะใจ แต่ว่าเอ็นที่ยังอยู่อ่ะ ต้องรีบปีนขึ้น โอ้ย ชิบแล้ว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  ชิบแล้วต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้น เดี๋ยวชิป อะไรเนี่ยกล่องพยาบาลเหรออุ้ยเลือดเต็มเลย มันรู้แล้วอ่ะมันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้
สนุกสนานดีนะ เป็นไงลูกผลงานของเราในบทเพลงนี้กับโจทย์นี้
ไม่มีอะไรเลย ไม่ซื้ออะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า
ครับ
อุ้ย11 นาทีแล้วนี่นะใกล้จะเวลาลงคลิปแล้ว ลงคลิปเรา13 นาที
ละครเวทีด้วยแล้วก็มาช่วยก็ เป็นบุญมากครับ
แต่ตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันแต่ฉันยังมีสิทธิ์มากกว่านั้นอ๋อได้เลย นั่นเธอคือเพื่อนสอ้าวอันนี้เหรอ ของฉันเพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนล้มหัวเราบอกหอมเริ่มไม่แน่ใจเอาหน่อยไปแต่เราแต่ฉันต้องข้ามกับเป็นเธอที่มาก่อน
หรอกครับแค่แนะนำ
เฮ้ย
หน่อย
เฮ้ย ว้าว
อะไรที่มันเป็นภาคใต้
Heavy heavy มา heavy มา
ดีใจมากๆที่น้องทำได้ถือว่า
heavy เป็น demo ดีไหมเนี่ย ลองเป็น demo ก็ได้วะ เผื่อจะดีนิดนึงโอ้ดำอ่ะแต่ก็วิ่งเร็วอยู่แหละ
ที่
โหแต่ละอันนี้เจ็บปวดมาก
ว่าน้องโฟกเฮ็ดแบบสุดยอดเลย
ให้มันงานให้นี่เอามาเลยติดตรงเนี้ย
อาโนต
ใครจะเข้ามาติดหมดอ่ะ <laughs> โคตรชั่วร้าย เฮ้ย
ความกล้า
อย่าเข้ามานะเว้ย
จะไป
อย่าเข้ามาบอกว่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาบอกว่าอย่าเข้ามาเฮ้ย เด็กกินกินกินงำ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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เฮ้ยหยุดหยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว เอ้ยตาย กว่าจะตาย
ฟังเสียงโฟกนะครับนะ ไม่ได้พูดกันเรื่องว่า ลงตัวหรือไม่ลงตัวหรือว่าเก่งพอหรือไม่
เฮ้ยศัตรู จะโหดเกินไปแล้วผมไม่ยอมนะทุกคน
หน้าตา
ผมไม่ยอมผมจะไปสีฟ้า
หรือวิธีการร้อง เขาบอกว่าเป็นเรียนโฟก ทำได้เขาจะ
เอาเลยผมไม่ไปสีฟ้าแล้ว
หยิบเพลงไหนมาร้องเขาก็แปลงร่างเป็นเรียนโฟก
เฮ้ย
มันหมายถึงมาตั้งแต่ดนตรี
โซเจอร์โซเจอร์มาโซเจอร์โซเจอร์
และวิธีการร้อง ซึ่งอาจจะหมายว่าร้องเพราะ
โซเจอร์มาโอ้ โซเจอร
แต่ต้องสนุก
์
วันนี้โจทย์มันก็เลยตั้งความหวังไว้ที่คำว่าสนุก
มันอันนี้ เป็นอันนี้ดีกว่าสเกล
ก็ต้องยอมรับว่า
สเกลทีมแดง
จะไม่ค่อยสนุกเพราะมันจะต้องศึกษาการ
แล้วออกมาแล้วจอดำโอ้
ในการร้องแบบระบบ
จะเลือ
ตั้งยาวเดี๋ยวนะเราไปศึกษาดูต่อนะลูก
โอ้ย
ครับผม
อีเชี่ย
โค้ชนะครับ
เพื่อนนี่ว่ะ
ผ่านไปแล้วฮะผลงานของเพชรแดง
หรือว่า spy ทีมนั้นหลบหลบเลยยา
ของเราจัดหนักจัดเต็มจริงๆ
ถึงเวลาจบคลิปแล้วสิ
ช่วงหน้ามา
ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นต่อนะก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ผมจะบอกมาให้ว่า แมปเนี้ยผมจะมาเล่นไม่ค่อยบ่อยนะเพราะว่าผมติดเวลาเรียนเยอะ ถ้าใครอยากเล่นถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อกด1ถ้าใครไม่อยากให้ผมเล่นต่อกด2แต่ตอนนี้ผมขอบ๊ายบายก่อนนะครับยูฮู